สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูงัวกันนะคะ นี่พระอาทิตย์จะตกดินแล้วทุกคน เย็นมากแล้วนะคะ ตอนนี้พิกัดเราอยู่ที่บ้านเชียงเพ็งนะคะ บรรยากาศคือดีมากทุกคน นี่นะคะ นู่นน้องงัว นู่นนะคะ นี่นะคะทุกคนน้องงัว นะคะอีกสองตัว เย็นมากเลย บรรยากาศคือดีมากเลยนะคะ นี่งัวนะคะ น้องกลัวนะ อันนี้ก็เป็นบ่อปลานะคะ มีผักสวนครัวข้างๆ นี่มีน้องงัวอีกนะคะ โอ้ยตื่น อืมน้องควายจ้า เขียวเอื้อง นะเอ๋ อืม นี่ลานที่ปล่อย วัวควายไปกินหญ้า
เออสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ทรัพย์ประเสริฐฟาร์มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับ เจ้าของฟาร์มกันนะคะ
ฟาร์มอย่างนี้อันนี้
พันแปด
อันนี้ฟาร์มอย่าง
อันนี้ทรัพย์ประเสริฐฟาร์มครับ
ทรัพย์ประเสริฐฟาร์ม อันนี้พันธุ์อะไร
ตัวนี้ ลูกพันธุ์ผสม มาสเตอร์ ลูก
อายุกี่วัน
ตัวนี้อายุ ประมาณ ยังไม่ถึงสามสิบวันครับ
ยังไม่ถึงเดือนเลย
อยู่ อยู่รับไปรับจากฟาร์มใหญ่มาน่ะสิบวันมาอยู่กับผมมาถึงวันที่สองวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่
สิบสอง
สิบสอง สองวันสิบสองประมาณยี่สิบกว่าวัน
ยี่สิบกว่าวัน อายุเนาะ
ครับ
เท่าไหร่นะ ราคาจากต้นฟาร์มเท่าไหร่นะ
ตัวละสองพันห้า
สองพันห้า
กินนมเก่ง ดื้อ
ดื้อที่หนึ่ง
เดี๋ยวไป
กำลังน่ารักเลย นี่นะคะ น้องงัว เจ้าของช่องเลี้ยงไม่ได้นะคะ เป็นคนรักสัตว์ เลี้ยงแล้วขายไม่ได้ ต้องป้อนแบบนี้เหรอ
นี่ไงเดี๋ยวมันก็ดูดกินเอง
โอ้ย
เนี่ย อ่าแล้ว เนี่ย
<laughs> ป้อนกล้วย
กินดี
มาแล้วขยับมาเรื่อยแล้ว
ครับ กำลังให้หัดกินหญ้า
อืม ตอนนี้ก็มีนมกับกล้วยเหรอ
ครับนมกล้วยแล้วก็
อืม
ปลาหญ้า
อืม ฝึกให้กินหญ้า
กินหญ้า
เรามาเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์เหรอ หรือว่ามาเป็น
เป็นขุนเป็นวัวเนื้อ
เป็นขุน อืม
จะทำวัวเนื้อ
อุ่นกำลังกิน
ตอนนี้กำลังกิน
แต่ดูมันหนาวๆเนาะ
มันหนาว ตัวนั้นหนาวนะอากาศมันเปลี่ยนเมื่อคืนเนี่ย
อืม
ก็เลยไอ้นั่นหน่อยกินดีนมเนี่ยโหยเหมือนสูบ
เอ้ย โอเค เอาอะไรป้อนนมใส่ถังหรือว่าให้
ครับ
มีขวด
ใส่ถัง
อ๋อ มันสีขาว ตาแบ๊วมากเลย มันสีดำอะ มีชื่อไหม มีชื่อไหม
ไอ้ตัวนี้จุ้มเมงตัวนั้นใจดีตัวนี้อะไรไม่รู้
มี <chuckles> มีจุ้มเหม่งด้วย
แต่ผมตั้ง
<chuckles>
เดี๋ยวไม่รู้มันจะตั้งอะไร
เจ้าของฟาร์มอายุเท่าไหร่คะ
ของฟาร์มอายุปีนี้สามสิบห้าครับ
สามสิบห้า เอารุ่นเดียวกันตัวเนี่ย เออ <chuckles> ของฟาร์มรุ่นสามสิบห้า โอ้ย
จะทำวัวเนื้อ
อ่า
อากาศมันเย็นก็เลยแม่นั่น
เออ
ขนาดคนยังหนาว
เอาแล้วไปเห็นที่ไหนมา ทำไมอยากเลี้ยง
วันนั้นทำงานเสร็จไอ้ซ่อมโทรศัพท์นี่แหละ
อ่า
ซ่อมไปซ่อมมานอนไม่หลับทีนี้ก็เขี่ยไปเขี่ยไปกดเข้าไปดูวัวกดเข้าไปตอนแรกหาเนี่ยไอ้พวกนี้หาบามันไอ้เนี่ย
อืม
กดเข้าไปกดเข้าไปไปดูไอ้ตัวนี้โอ้น่ารักอีไอ้ตัวเห็นตัวขาวก่อน
อ่า ในรูปใช่ไหม
ตัวขาวบอกว่าน่ารักดีก็เลยทักถามเขาเขาบอกว่าสองพันห้าเขาบอกว่าตอนตอนตอนนั้นประมาณเท่าไหร่สิบวันนี่แหละตอนอยู่กับเขาเนี่ยก็ตอนตอนนี้ยังไม่นั่นไม่ตกลงนะ
อืม
ประมาณเลื่อนไปเรื่อยๆอีกเห็นไอ้สองตัวนี้อีกทีนี้ <laughs> เห็นไอ้สองตัวนี้อีกเท่ากันทีนี้อยู่ฟาร์มเดียวกันเนาะไอ้เห็นสองตัวนี้
อืม
กินดูมันกินไอ้นมกินนมเก่งแป๊บเดียวน่ะกินนมหมดแป๊บเดียวก็เลยตัดสินใจพอจะเอาแล้วนะก็คุยคุยกับเขานะคุยว่าไอ้ฟาร์มอยู่ที่ไหน เขาบอกว่าอยู่ไอ้ จี คิว โอ จะให้จะให้จะมารับเองไหมหรือจะให้ส่งให้ส่งรถไอ้นี่ไปเขาบอกว่าเดี๋ยวผมไปรับเอง คุยรายละเอียดเขาบอก ตื่นไอ้ตอนเช้ามาก็บอกอ้วนเดี๋ยวพี่จะมาไปเอาวัวนะ
ไอ้นั่นงงเลย
นั่นงงเลย
คืนเดียว
คืนเดียว
ตัดสินใจอยู่คืนเดียวเท่านั้น
ตากข้าววันนั้นตากข้าวพอตากข้าวเสร็จ
นอนแล้วนะนอน
ใส่
อืม
ไอ้อันนั้นไว้ บอกว่าพี่ผมจะไปเอาวันนี้เลยนะคืนนี้แหละจะเดินทาง ไปเลย
ตัดสินใจไวมากคืนเดียว
คืนเดียวไปเลย
ได้มาสามตัวเลย
ครับ
กี่กิโล
ประมาณ
จากนี่ไปพุ่น
สามร้อยนี่แหละ
สามร้อยกว่าโล
ครับ
โคราช
ตัดสินใจปุ๊บปั๊บไปเลยชอบ ผมว่าจะมาทำเห็นเขาดูอยู่ใน YouTube เนาะไอ้ขุนวัวเนื้อน่ะ
อืม อันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรวัวนมเหรอ
นั่นแหละ
หรือว่าวัวเนื้อ
นมผสมเป็นลูกผสม
ผสม
นมผสมเนื้อ
นี่นะคะกำลังเลียเกลือแร่นะคะ ทุกคนแขวนไว้ให้น้องเลีย ก็สำหรับวันนี้ก็มาเป็นคลิป ที่ไม่ได้เจาะลึกเท่าไหร่นะคะ ก็เอาเป็นว่าประมาณเหมือนพามาดูฟาร์มเนาะเผื่อใครอยากได้นะคะ ก็ถ้ามีโอกาสวันหลังก็จะมา พาไปดูใหม่ละกันนะคะ เอาแบบเจาะลึกละกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ เย็นแล้วมืดแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็ลมแรงมากนะ ขออภัยในความที่เสียงไม่ชัดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะค่อยๆพยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ